ช่วง Innovation Focus เจาะนวัตกรรม ช่วง Innovation Focus เจาะนวัตกรรมค่ะ ช่วงนี้คุณผู้ชมเดินทางไปไหนอาจจะได้ยินเสียงบ่นคล้ายๆกันนะคะ หลายคนบ่นว่าเครียดไม่ว่าจะเรื่องปากท้องเศรษฐกิจ หรือแม้กระทั่งโรคระบาดที่เราก็เฝ้าระวังอยู่ขณะนี้ อย่างไรก็ตามเป็นยุคที่ผู้ประกอบการต้องทำการปรับตัวให้อยู่รอด ในขณะเดียวกันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆ ด้วยการนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมาใช้เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้ามากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะตอบสนองในการแก้ไขปัญหาความเครียดที่นำไปสู่ปัญหาการนอนไม่หลับนั่นเอง ดังนั้น Innovation Focus เจาะนวัตกรรมวันนี้นะคะ จะมาชมนวัตกรรมผ้าห่ม ผ้าห่มที่ห่มร่างกายเราในยามค่ำคืนนี่แหละค่ะ จะช่วยแก้ไขปัญหาการนอนไม่หลับได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณโมนะคะ หรือว่าคุณอาภาวีรานนท์กรรมการผู้จัดการบริษัท ดี ดี ไอ แคร์ จำกัดนะคะ ก็คือเจ้าของผลิตภัณฑ์เหล่านี้ ถามคุณโมก่อนเลยว่าจุดเริ่มต้นทำไมถึงมาทำนวัตกรรมผ้าห่มที่แก้ปัญหาการนอนไม่หลับเอ่ย
ก็มีเพื่อนที่ต่างประเทศแนะนำมา ว่าเฮ้ยมันมีงานวิจัยเกี่ยวกับ Deep Pressure Therapy
ค่ะ
ทำให้คนนอนหลับได้
อืม
เราก็มองว่าทุกวันนี้คนนอนไม่หลับเพราะความเครียดและวิตกกังวล มันมี
ค่ะ
solution มากมาย
อืม
ตั้งแต่หมอน
อืม
ที่นอน การไปทำบำบัดต่างๆ แต่ว่าเอ้ยเราเคยลองมาถามตัวเราจริงๆไหมว่าเรานอนพลิกตัวไปมาเนี่ยเรานอนไม่หลับเพราะอะไรโมก็เลยเอ้ยสนใจลองเข้ามาจับดูสินค้าตัวนี้จริงๆจังๆดู
ค่ะ อืม อืม อ๋อ
พอลองได้มาทำจริงจังเนี่ยโมก็เลยรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีปัญหาการนอนไม่เหมือนกัน
อืม
ตั้งแต่เด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่คุณแม่ไปจนถึงผู้สูงอายุ
ค่ะ ทุกเพศทุกวัยอื่
ใช แต่ละคนมีปัญหาไม่เหมือนกัน
ม
ฉะนั้นเครื่องนอนเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
อืม นี่ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่คิดว่าสร้างนวัตกรรมตรงนี้ดีกว่านะคะ ทีนี้อย่างที่บอกว่าตอนแรกเนี่ย ได้ยินเรื่องของ Deep Pressure Therapy แล้วมันกลายมาเป็นผ้าห่มได้อย่างไรเอ่ย
Deep Pressure Therapy เนี่ยมันก็คือการใช้น้ำหนักในการทำการบำบัดเริ่มต้นตั้งแต่ใช้ในกลุ่มของเด็กออทิซึม
ค่ะ
เพื่อช่วยให้เขารู้สึกสงบ
อืมค่ะ
ทีนี้เนี่ยหมอก็เลยลองปรับมาใช้กับผู้ใหญ่บ้างว่า เอ๊ะผู้ใหญ่นอนไม่หลับเพราะความเครียดเครียดหนักๆ
อืมอืม
ก็เลยลองมาทำว่า เอ้ย ปรับเป็นเป็นผ้าห่มดูซิ
ค่ะ
ถ้าผ้าห่มที่มีน้ำหนักให้ความรู้สึกเหมือนการจำลองการกอดเนี่ย
อืม อ
จะช่วยให้คนืรู้สึกดีขึ้นได้ไหมเพราะว่าการกอดมันก็ทำให้มันเป็นพื้นฐานที่ทำให้ทุกคนรู้สึกดีได้อยู่แล้ว
ม ค่ะ ค่ะ เหมือนเป็นสัมผัสที่มีน้ำหนักเหมือนการอบกอด
ค่ะ ใช
อย่างนี้ลักษณะนี้ก็ออกมากลายเป็นผ้าห่มหนักประมาณเท่าไหร่เอ่ย
่
เมื่อกี้จับดูหนักหนักเหมือนกัน
อุ้ย น้ำหนักหลากหลายมากเลยค่ะ มีตั้งแต่
ค่ะ
เริ่มต้นตั้งแต่ สองสาม โลไปจนถึง สิบ กว่าโลค่ะ
อืม ค่ะน้ำหนักที่ต่างกันนี่ก็คือมีผล
ใช่แต่ละคนจะเลือกใช้น้ำหนักไม่เหมือนกัน
ความแตกต่างใช่ไหมคะ
ต้องดู
อืม
ทั้งอายุ ทั้งน้ำหนักตัว พฤติกรรม ไลฟ์สไตล์ สุขภาพ แล้วก็ต้องดูว่าเขานอนไม่หลับเพราะอะไร
ค่ะ งั้นแสดงว่าลูกค้าแต่ละคนที่จะทำการสั่งสินค้าเนี่ยคุณโมก็จะมีการสอบถาม background ก่อนว่าปัญหามันเกิดจากอะไรด้วย
ใช่ ถามเยอะมาก
ค่ะใช่ไหมคะก่อนที่จะเลือกนะคะทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของความสวยงามทางลวดลายแล้วก็ตัวเนื้อผ้าเองคือมันนุ่มมาก
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ คือเราเนี่ยก็เป็นเป็น tech driven company
ค่ะ
แบบหนึ่งที่เน้นในเรื่องของ healthcare
อืม
lifestyle ดังนั้นเนี่ยแบบเวลาเรา
ค่ะ
develop
อืม
product อะไรออกมาเนี่ยมัน based on customer อยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็คือจะมีการถาม
อืม
customer ตลอดเวลาว่า เอ๊ะ อยากได้อะไรมากขึ้น อะไรยังไงมากขึ้น
ค่ะ
อย่างลูกค้าในกลุ่มประเทศที่หนาว เขาต้องใช้สินค้าอีกแบบหนึ่งเพราะประเทศเขาหนาว
ค่ะ อืม
อย่างเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองร้อน
ค่ะ
มันก็ต้องใช้สินค้าอีกแบบหนึ่ง
มีแบบเลือกลายได้ไหม
ค่ะ เลือกลายได้ค่ะโมออกแบบลายทุกๆสามเดือน
ได้เลย ค่ะ อ๋อค่ะ
ให้ลูกค้าเปลี่ยนเปลี่ยนได้ไม่ซ้ำเลย
ค่ะแล้วก็ custom ตามที่ลูกค้าต้องการแบบนี้
ใช่ custom ได้ถึงขั้นถึงขั้นขนาดเตียง เพราะว่าเรารู้ว่าคนที่นอนไม่หลับเนี่ยพยายามหาทุกทางเพื่อที่จะนอนหลับถึงขั้นสั่ง
ค่ะ
custom made เตียงฉะนั้นเตียงที่มีขนาดพิเศษเนี่ยพวกผ้าปูที่นอนที่จำหน่ายในห้างเนี่ยใช้ไม่ได้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ฉะนั้นเวลาลูกค้ามา custom made โมจะถามถึงขั้นว่าความสูงของเตียงเนี่ยเท่าไหร่
อืม ค่ะ
โมจะได้ให้คนจัดการเย็บให้พอดีแล้วพอไปใส่ปุ๊บเนี่ยผ้ามันจะตึงเป๊ะ
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนผ้าปูที่นอนดีๆในโรงแรมเลย
อืม ค่ะ พูดถึงในส่วนของเนื้อผ้าต่างๆนี่ก็มีการส่งไป test ด้วย
ใช่ เพราะว่าเราต้องนอนห่มผ้าห่มทุกวัน
ค่ะ
ฉะนั้นวัตถุดิบทุกอย่างที่เราใช้เนี่ยผ่านการ test หมดตั้งแต่เม็ดพลาสติกที่อยู่ด้านใน
ค่ะ
ตัวความแข็งแรงของเนื้อผ้าเราส่งไปที่สถาบันสิ่งทอแห่งประเทศไทยว่าสามารถรองรับน้ำหนักได้ ใส่เครื่องซักผ้าได้ ไม่พังไม่ทำเครื่องซักผ้าของลูกค้าที่บ้านพัง แล้วก็ในส่วนของไรฝุ่นเนี่ยเราใช้เส้นด้ายเราไม่ได้ใช้สารเคมีเคลือบเป็นนวัตกรรม
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ส่งไป test ที่สถาบันวิจัยไรฝุ่นศิริราชของมหาลัยมหิดล
อืมค่ะเห็นว่ามีการนำไปใช้ที่โรงพยาบาลด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ในส่วนของเทคโนโลยีเนี่ยคืองานวิจัยเกี่ยวกับผ้าห่มค่อนข้างค่อนข้างเยอะ เราก็คือออกแบบผ้าห่มชนิดนี้ตามงานวิจัย หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็ส่งไปที่โรงพยาบาลศรีธัญญาเพราะว่าที่ศรีธัญญาเนี่ยก็คือเป็นแหล่งรวม
อืม ค่ะ
ของคนที่มีความเครียดเป็นโรคซึมเศร้าจริงจัง
อืม ค่ะ
นะคะ
ก็เหมือนได้นำไปให้ในส่วนของผู้ป่วย
ใช่ให้ผู้ป่วยใช้จริงเลย
อืม ค่ะครับ
ผลลัพธ์ก็ผลลัพธ์ก็คือออกมาค่อนข้างดี เพราะว่าหลายท่านที่สมองไม่ผิดไม่ผลิตฮอร์โมน
อืม
คือเราเป็นโรคซึมเศร้าก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่า
ค่ะ ค่ะ
เราซึมเศร้าเพราะว่าสมองของเราไม่ไม่ผลิตฮอร์โมน
อืมๆ
การผลิตฮอร์โมนของเราผิดปกติ
ค่ะ
ฉะนั้นต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าช็อต
อืม ค่ะ
แต่ว่าหลังจากที่ช็อตและลองใช้ผ้าห่มถ่วงน้ำหนักแล้ว เขาสามารถนอนหลับได้ดีขึ้น
อืม
พอนอนหลับได้ดีขึ้นเนี่ยร่างกายก็เริ่มผลิตฮอร์โมนที่เป็นปกติ
อืม
จน
ค่ะ
ผู้ป่วยที่ศรีธัญญาเริ่มกลับบ้านค่ะ
อืมๆค่ะอันนี้ก็เป็นการตอบโจทย์แล้วก็คือเป็นความ
ค่ะ
ปลื้มใจของผู้ที่ออก่แบบผลิตภัณฑ์นี้ด้วย
ใช มาก
ที่เราคุยกับคุณโมตอนต้นคุณโมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาการนอนไม่หลับไม่ได้เป็นเฉพาะคนวัยทำงานขึ้นไปจริงๆเด็กๆก็นอนไม่หลับได้เลยอยากรู้ว่าผ้าห่มนี้เหมาะกับใครยังไงบ้างคะ
คือผ้าห่มเนี้ยเหมาะกับทุกคนในแต่ละช่วงวัย เราต้องมานั่งดูก่อนเด็กนอนไม่หลับเพราะอะไร
ค่ะ อืม
เพราะตอนกลางวันเล่นเยอะไปโรงเรียนเล่นกลับมานอนดิ้น
ค่ะ อืม
ผ้าห่มตัวนี้ก็จะช่วยจัดระเบียบการนอนของเขา ให้เขานอนนิ่งๆขึ้นเลิกถีบผ้าห่มเพื่อให้เขาร่างกายของเขาเนี่ยพอหลับลึกเขาก็จะผลิต
ค่ะ อืม ค่ะ
growth hormone มากขึ้น
อืมค่ะ
มีสมาธิในการเรียนมากขึ้น
อืม
ส่วนวัยรุ่นเนี่ยก็จะเริ่มมีปัญหาความดราม่าความตั้งใจเรียนความเครียดของเขา
ค่ะ ความรักเออ
ประมาณนั้น
<chuckles>
อ่าก็อันนี้ก็จะไปตอบโจทย์ของเขา
ค่ะ
ส่วนผู้ใหญ่อ่ะอย่างวัยทอง วัยทองจะนอนไม่หลับเพราะว่าฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลง
อืม
ความสามารถในการผลิตเมลาโทนินที่ทำให้เรารู้สึกง่วงนอนเนี่ยมาน้อยลง
อืม
คือเวลาที่เรานอนหลับลึกๆเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยที่กำลังเผาผลาญอาหารที่เรากินเข้าไปนะมันคายออกมาเป็นความร้อน
ค่ะ
ผ้าห่มทั่วไปที่ใช้วูเว่นหนาๆนุ่มๆเนี่ยจะไม่มีการ
อืม
breathe
ค่ะ
ไม่มีการ flow ของอากาศเลย
อืม
ฉะนั้นนอนไปนานๆยังไงก็ร้อน ยังไงก็ต้องตื่น
ค่ะ
เพราะว่ามันร้อน
อืม ค่ะ
เราก็ทางตัว bonheur เองเนี่ยก็ปรับมาใช้ไส้ผมที่ breathe
ค่ะ
แอร์จะ flow ตลอดเวลา
สามารถหายใจได้อืม
ใช่ แล้วก็เนื้อผ้าที่เก็บความเย็นด้วย ก็เลยแก้ปัญหานี้ไป
ค่ะ สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกปัญหาแล้วก็อย่างที่บอกว่าทุกเพศทุกวัยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเป็นงาน
ค่ะ ใช่
custom และนอกจากเป็นงาน custom ที่ตอบโจทย์ของลูกค้าแล้วในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ custom ให้ตอบโจทย์กับภาวะที่เกิดขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ คือเราก็จะถามลูกค้าตรงๆเลยว่าหากคุณลูกค้าเนี่ยมองหาเพียงแค่การนอนหลับลึกที่ที่ดีขึ้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องรับทั้งชุดแบบชุดเต็ม steam ของเราไม่รับเฉพาะไส้ผมก็ได้
อืม ค่ะเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ
คืออย่างที่บอกว่าผลิตภัณฑ์นี้ก็คือผ่านการคิดค้นมาแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมากเลยวันนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะคุณโมหรือว่าคุณอาภาวีรนนท์กรรมการผู้จัดการบริษัท ดี ดี ไอ แคร์ จำกัดค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้นะคะเราจะพักกันอีกครั้งหนึ่งช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจใน Smart News Smart Life ค่ะ